ผมอาจจะใช้ตัวอย่างเล็กๆนะ แต่มัน apply ใช้ได้ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมมีการควบรวมไทยสมาย ถ้าจำได้ วันนี้ไทยสมายไม่มีแล้ว ผมมีการควบรวมไทยสมายกับการบินไทย แล้ววันนั้นปัญหาเดียวกันเลย ไทยสมายเป็นองค์กรที่อายุอ่อนกว่า คนส่วนใหญ่ young generation คนการบินไทยส่วนใหญ่เป็นอีก generation หนึ่ง พอสององค์กรนี้ควบรวมกันทำยังไง เหมือนกันเลยครับที่ที่ดรถาม เราก็ต้องมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยให้ประโยชน์อะไร แต่ละแต่ละคนมีจุดแข็งยังไง น้องรุ่นใหม่จุดแข็งก็คือเขาความคิดเร็ว เขา agile ฝั่งของการบินไทยมีประสบการณ์ มีความรอบรู้ทางทางธุรกิจมากกว่า ก็สามารถจะดึงเอาสองส่วนมาช่วยกันได้ ต้องเปิดใจด้วยกันทั้งคู่ ก็คือ Young Generation ก็ได้ประสบการณ์จาก พี่ Old Generation ก็ได้ความคิดใหม่ๆ จากน้องๆ